สวัสดีครับ วันนี้เราก็พบกับรายการ Car2Day กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ MG5 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดสีเหลืองสดใสสวยงามคันนี้นะฮะ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่ MGD นะฮะ MG Driving Experience ของทาง MG นะครับ ผมได้มาทดลองขับหลาย ๆ อย่างแล้ววันนี้นะครับ แต่ผมเจอหนึ่งฟังก์ชันที่ผมเนี่ยอยากจะแนะนำมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือ Digital Key Technology นะฮะ ตัวนี้เนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของระบบ iSmart ตัวใหม่ของ MG5 เท่านั้นนะฮะ เดิมทีระบบ iSmart นะครับที่อยู่ใน MG ZS อยู่ใน MG3 อยู่ใน MG HS หรือแม้กระทั่ง MG Extender เนี่ยสิ่งที่ทำได้เนี่ยก็มีเพียงแค่สตาร์ทรถดับเครื่องนะครับหรือว่าที่จะล็อกรถปลดล็อกรถ หรือว่าเช็คสถานะ status ตัวรถ ซึ่งระบบตัวนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ แต่ตัว Digital Key Technology ตัวนี้ได้ถูกเสริมเข้ามานะครับ อยู่ในตัว MG5 คันนี้หรือ MG5 คันนี้นะฮะ ถามว่า Digital Key เนี่ยมันคืออะไร อธิบายง่าย ๆเลยนะครับ มันคือกุญแจอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งกุญแจอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้เราสามารถใช้งานโดยที่เราไม่ต้องใช้กุญแจรถเลยนะครับ เราเพียงแค่โทรศัพท์มือถือเราเนี่ยหนึ่งเครื่องนะครับที่มีระบบแอปพลิเคชัน iSmart เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแค่นี้คุณก็สามารถใช้งานตัว Digital Key ได้เลยนะครับ และระบบตัว Digital Key เนี่ยนะครับ ตัวนี้เราจะใช้การเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการใช้งานแน่นอนคุณต้องอยู่กับตัวรถเท่านั้นนะครับ คุณถึงจะใช้งานได้ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูในโทรศัพท์เลยครับ ว่ามันใช้งานกันยังไงเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาลองใช้นะครับตัว Digital Key Technology นะครับผ่านแอปพลิเคชัน iSmart นะฮะตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยได้ทำการดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชัน MG iSmart มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมปุ๊บ นี่แล้วผมล็อกอินอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเขาโฆษณาตรงนี้สักครู่นะครับนี่นะฮะ iSmart โดยพื้นฐานของ MG5 นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้เราจะมาเจาะกันที่ระบบดิจิตอลนะครับตัว Digital Key เนาะ เรากดเลือกที่ ตรงนี้นะครับขีด3ขีดมุมซ้ายบนนะครับ เข้าแถบเมนูนะครับ เข้าข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็กดคำว่ากุญแจดิจิทัลนะครับนี่นะครับอย่างตอนนี้เนี่ยเขาพยายามจะเชื่อมต่อกับตัวรถอยู่นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปคือว่า ระบบนี้จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อ ตัวรถเราเนี่ยกับตัวเราเนี่ยนะครับยืนอยู่ในระยะที่บลูทูธสามารถทำงานได้เท่านั้น ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูครับว่าตัว Digital Key ตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่เลยสามารถสั่งล็อกรถปลดล็อกรถได้นะครับ สามารถสั่งให้รถคันนี้โหมดเป็นโหมดค้นหารถนะครับพอกดปุ๊บเขาจะเปิดไฟนะครับ พร้อมบีบแตรอย่างนี้นะฮะเพื่อเป็นโหมดค้นหารถได้นะครับ และที่สำคัญก็คือสามารถสั่งสตาร์ทรถยนต์คันนี้ได้ด้วยนะครับ ในโหมดการทำงานของตัว Digital Key ตัวนี้เนี่ยสมมุติผม ต้องการให้เพื่อนผมเนี่ยเอารถไปใช้นะครับ แต่แน่นอนเพื่อนผมไม่มีกุญแจรถ ผมสามารถส่งกุญแจรถที่เป็น Digital Key ตัวนี้นะครับ ให้กับเพื่อนผมได้เลยผ่านแอปพลิเคชัน iSmart นะครับเขาจะส่งเข้าเป็น SMS เข้าไปนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาเปิดแอปพลิเคชัน iSmart ได้เลยนะครับ ระบบจะทำการลิงก์แบบอัตโนมัตินะครับ จากที่ผมส่งไปให้เพื่อนผมเมื่อกี้นะครับ เพื่อนผมก็สามารถควบคุมรถคันนี้ได้ โดยที่เราเนี่ยสามารถตั้งระยะเวลานะครับ ว่าจะให้เพื่อนเราเนี่ยใช้รถได้นะครับ วันไหน นะครับ โดยที่ระยะเวลาเนี่ยมันเริ่มได้ตั้งแต่ 1 วันนะครับ แต่ที่ผมลองนานสุดเลยคือ 1 ปี1 ปีก็ยังได้นะครับ คือให้เพื่อนเราเนี่ยใช้รถคันนี้ได้ 1 ปีเนี่ยมันเราเมื่อกี้ผมลองแล้วมันได้นะครับ แต่เร็วสุดเนี่ยคือวันเดียวนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราก็จะมาลองใช้ตัวระบบ Digital Key นะครับเทคโนโลยีกันจริง ๆ เลยนะครับ ว่ามันทำงานยังไงทำงานหรือเปล่า ข้อจำกัดข้อกำหนดเขามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคราวนี้เดี๋ยวผมจะกดเมนูนะครับ เสร็จปุ๊บผมจะกดไปที่ข้อมูลส่วนบุคคลครับ กดไปที่กุญแจดิจิตอลนะครับ จากนั้นนี่เราจะเห็นหน้าตาของตัวนี้แล้วนะฮะ เราสามารถสั่งล็อกรถปลดล็อกรถได้ สามารถสั่งค้นหารถได้ สามารถสั่งสตาร์ทรถได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะส่งกุญแจเนี่ยให้กับทางพี่บอลก่อนนะคราวนี้ผมต้องกดเพิ่มนะครับ คราวนี้มันลิงก์ตัวนี้ฮะ เราสามารถป้อนชื่อกับเบอร์โทรได้ แต่ว่าเราสามารถลิงก์กับตัว Contact ได้นะคะ คือสมุดรายชื่อเนาะผมก็พิมพ์ชื่อพี่บอลไป นี่บอล Car2Day นะครับ กดเข้าไปปึ้ง นี่เห็นไหมฮะ มาแล้วนี่นะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดผมเนี่ยอยากให้พี่บอลเนี่ยเขาเข้าไปแค่แบบหยิบของในรถอย่างเงี้ยเราก็สามารถติ๊กสตาร์ทเครื่องยนต์ออกได้เห็นไหมครับ เราสามารถเลือกได้นะว่าจะให้คนที่เราให้กุญแจกับเขาไปเนี่ยสามารถทำอะไรกับรถคันนี้ได้นะครับ เราสามารถสร้างข้อจำกัดให้เขาได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยแท็กนะครับ เราสามารถเพิ่มได้ครับว่าคนนี้ที่เราให้เขาไปเนี่ยเป็นใครเป็นคนในครอบครัวเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนทำงานเป็นลูกค้าในอนาคตทำรถเช่าอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ผมก็กดให้สิทธิ์เข้าไป เสร็จปุ๊บผมก็ต้องกดตัว PIN code นะครับ นี่คราวนี้นี่เราจะเข้าไปดู message เครื่องพี่บอลละเห็นไหมฮะว่านี่ MG Vehicle ผู้ใช้งานตุ๊ดๆได้ส่งกุญแจดิจิตอลให้กับคุณโปรดคลิก เราก็คลิกเข้าไปฮะ คลิกตรงนี้เนี่ยเพื่ออะไรสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีแอป iSmart หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าคนที่ยังไม่รู้ว่าแอป iSmart เนี่ยมันใช้งานยังไงนี่เราก็จะมีให้อ่านกันตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้โหลดแอปพลิเคชันกันตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ข้อจำกัดอันนี้เราจะบอกก่อนนิดนึงนะครับ ทางเครื่องของพี่บอลเนี่ยหรือว่ามือถือที่เราส่งกุญแจดิจิตอลให้ไปนะครับ ต้อง ลงทะเบียน iSmart ให้เรียบร้อยนะครับ ต้องลงทะเบียน iSmart ให้เรียบร้อย ก็คือโหลดแอปมาแค่ลงทะเบียนฮะแค่นั้นเอง ก็เราก็สามารถส่งกุญแจเนี่ยให้เขาได้เลย เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เปิดแอปพลิเคชัน MG iSmart ขึ้นมานะฮะ กดเข้าเมนูด้านบนครับ เสร็จปุ๊บกดเข้าข้อมูลส่วนบุคคลเหมือนเดิม กดไปที่กุญแจดิจิตอลนะครับ เห็นไหมก็จะเห็นละว่านี่มันคือคันเดียวกันกับของผมเลยเนี่ยเห็นไหมนี่เห็นไหมคันเดียวกันเป๊ะนะครับ ซึ่งในเครื่องของพี่บอลเนี่ยจะถูกบอกด้วยว่าระยะเวลาความถูกต้องของคุณเนี่ยในการใช้งานได้อยู่ตั้งแต่กี่โมง ถึงกี่โมงนะครับแล้ววันไหนถึงวันไหนก็คือบอกเลยนะครับ คราวนี้พี่บอลเนี่ยก็สามารถที่จะใช้อะไรได้บ้างนี่เลย ก็ตามฟังก์ชันที่เขาขึ้นมาให้พี่บอลเลย ก็คือล็อกรถปลดล็อกรถ ค้นหารถสตาร์ทรถนี่สามารถใช้ได้เลย ใครที่ใช้ Smart Watch นะฮะก็คือถ้าใช้ในตระกูล Apple นะถ้าใช้ Apple Watch เนี่ยทุกครั้งที่รถมีการสตาร์ทนะครับนี่ เขาจะแจ้งเตือนเราด้วยนะครับเขาจะแจ้งเตือนเราในนาฬิกาด้วยนะครับ ฉะนั้น เราก็จะรู้เนาะว่ารถเราสตาร์ทรถกี่โมงดับเครื่องอะไรยังไง คือมีแจ้งที่ Apple Watch เลยนะครับ คราวนี้นะครับเราก็จะมาลองใช้ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ระบบ Digital Key กันจริง ๆ เลยนะครับ เห็นไหมตรงนี้คือมือถือผมมือถือหลักที่ผมเป็นเจ้าของรถ เครื่องนี้คือเครื่องพี่บอลนะครับที่ผมส่งกุญแจดิจิตอลไปเมื่อกี้นะครับและนี่คือกุญแจรถนะครับ ซึ่งกุญแจรถนี้แน่นอนเราไม่ต้องใช้ครับ ผมก็จะโยนทิ้งไปเลยเห็นไหม นะครับ คราวนี้ผมก็จะเก็บมือถือตัวเองด้วยนะครับ ไม่ใช้นะฮะเห็นไหมว่า มือถือเครื่องของพี่บอลตัวนี้ ตอนนี้connect กับตัวรถละเพราะเรายืนอยู่กับรถนะครับ ตอนนี้จะเห็นได้นะครับว่ารถตอนนี้ล็อกอยู่ ผมจะปลดล็อกรถ เห็นไหมฮะรถปลดล็อกละเรียบร้อยผมจะสั่งล็อกรถ รถล็อกครับเห็นไหมฮะการทำงานรวดเร็วครับเพราะว่ามันผ่านตัวบลูทูธนะครับมันจะทำงานเร็วมากๆนะครับดังนั้นสมมติผมจะค้นหารถนี่ผมกดตรงนี้ เห็นไหม รถจะเปิดไฟพร้อมบีบแตรให้นะครับนี่เราก็กดปิด นี่ได้นะครับต่อไปผมจะกดปลดล็อกรถนะครับแล้วผมจะเดินเข้าไปสตาร์ทรถโอเคเห็นไหมนี่ผมไม่มีกุญแจรถนะไม่มีอะไรเลย คราวนี้เราก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าตรงนี้ผมไม่มีกุญแจรถเลยนะครับในนี้ไม่ใช่อันนี้กุญแจรถส่วนตัวนะครับอันนี้ก็มือถือตัวเองนะครับใช้มือถือเครื่องพี่บอลเป็นหลักเลยนะครับเหยียบเบรกปุ่มสตาร์ท กุญแจไม่มีนะครับไม่มีกุญแจไม่ได้ซ่อนไว้ที่ไหนสักที่ไม่มีกุญแจจริงๆนะครับมีแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวแค่นี้เองอ่ะ ขับได้ด้วย ต่อไปนะครับผมก็จะขอพูดหน่อยถึงข้อจำกัดการใช้งานของตัว Digital Key Technology ตัวนี้นะฮะข้อจำกัดอันแรกเลยก็คือ 1 เลย ระบบนี้ทำงานได้แค่ระบบบลูทูธเท่านั้นนะครับในการสั่งงานที่จะให้รถเราเนี่ยสามารถทำงานได้นะครับก็คือได้แค่ระยะบลูทูธนะครับ1 2เนี่ยก็คือในเรื่องของการสมัครแอปพลิเคชันนะครับถ้าคุณไม่มีแอปพลิเคชัน iSmart และคุณไม่ได้ลงทะเบียนกับแอปพลิเคชัน iSmart ไว้ คุณจะไม่สามารถใช้งานตัว Digital Key ได้เลยนะครับและ 3 คุณต้องมีสติในการใช้งานคือห้ามลืมโทรศัพท์ไว้ในรถครับเพราะอย่าลืมว่าเราไม่มีกุญแจรถเพราะการใช้งานระบบนี้คือเราไม่มีกุญแจรถนะครับ ถ้าเราลืมโทรศัพท์ไว้ในรถเนี่ยรถไม่มีการเคลื่อนไหวเลยหรือว่ามันนิ่งเกินกว่า120วินาทีนะฮะ รถคันนี้จะทำการล็อกเองในอัตโนมัตินะครับแน่นอนว่า ถึงแม้โทรศัพท์มือถืออยู่ในรถก็ตามจะมี Digital Key อยู่ในแอป iSmart ก็ตามแต่รถเขาไม่ได้จับนะฮะ รถเขาไม่ได้จับพอเกิน120วิปุ๊บรถจะทำการล็อกเองโดยอัตโนมัติอันนี้คือข้อควรระวังนะครับที่ผมฝากแจ้งเตือนกันนะครับอันนี้คือข้อจำกัดการใช้งานเนาะผมนะครับก็ต้องขอฝากช่องนะครับ Car2Day ด้วยนะครับทั้งเว็บไซต์ cartoday.com Facebook Car2Day และ YouTube Car2Day ด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามการนำเสนอที่เราจะพาไปดูในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆนะฮะว่าตอนนี้เทคโนโลยีของยานยนต์เรามีอะไรยังไงบ้างฝากติดตามชมกันคลิปหน้าด้วยนะครับขอบคุณมากครับ